รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยิ่งเข้าใจยิ่งทำใจสดใส แต่เปิดบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยขึ้นทุกคนแข็งแรง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้สมาชิกรายการคนสู้โรคนะคะกำลังออกกำลังกายกันอยู่เลยละค่ะ ซึ่งวันนี้คุณหมอต้นนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธจะมาแนะนำนะคะว่า ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพอยู่ จะออกกำลังกายอย่างไรให้ไม่เป็นอันตรายนะคะ และที่สำคัญในช่วงต้นพฤษภาคมเป็นช่วงที่อากาศร้อนจัดค่ะ เราจะดูแลสุขภาพกันอย่างไรมาตามกันได้ในช่วงสนทนานะคะ แต่ว่าเริ่มต้นยามเช้าแบบนี้ เราจะพาไปดูอาหารดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ นั่นก็คือเครื่องดื่มดูแลสุขภาพค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอาหารยามเช้าด้วยเมนูที่เป็นน้ำผลไม้ วันนี้เมนูที่จะทำชื่อสมูทตี้มาเวลลูสซึ่งจะช่วยในเรื่องของทำให้ร่างกายได้รับความสดชื่น แล้วก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยได้รับพลังงาน วัตถุดิบที่นำมาทั้งหมดนี้ก็จะเลือกใช้ในวัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิก เหตุผลเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะได้รับสารอาหารที่ดีแล้วก็ทำให้มี พลังงานขึ้นมาทันที เมื่อร่างกายได้รับ วัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิกเข้าไป ร่างกายก็จะนำไปใช้ได้เลยโดยตรง วัตถุดิบมีดังต่อไปนี้ก็คือมีแอปเปิลแดง สับปะรด ขิง น้ำเสาวรส ในส่วนของแอปเปิลแดงนั้น เราจะใช้เพียงครึ่งลูก แล้วเราก็นำมาหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆ ส่วนที่เป็นเม็ดเราก็นำออก จะขอแนะนำว่า แอปเปิลควรทานทั้งเปลือก เพราะว่าคุณค่านั้นเนี่ยอยู่ที่เปลือก ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสับปะรด เราก็จะใช้ประมาณ1ชิ้น ทุกท่านคงอาจจะสงสัยว่าการใช้สับปะรดในตอนเช้านั้นจะเป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหารหรือไม่ ในการทำเมนูในครั้งนี้เราก็จะมีสมุนไพรไทยก็คือขิงเข้ามา เพราะว่าขิงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของไปตัดในตัวของกรด แล้วก็ช่วยเพิ่มพลังงาน ขิงนั้นเรานิยมใช้ขิงที่เป็นขิงแก่ เพราะว่าในตัวของขิงแก่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของพลังงาน แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ ถ้าเรามีเครื่องชั่งขิงตัวนี้จะใช้เพียงแค่10 กรัม แต่ถ้าเรากะพอประมาณเนี่ย ขิงที่ใช้เราก็จะใช้เพียงแค่1แว่นเท่านั้น เมื่อเราหั่นเป็นแว่นชิ้นแค่นี้แล้วเราก็นำมาปอกเปลือก รสชาติมันก็จะไม่ เผ็ดมากจนเกินไป ส่วนน้ำเสาวรสเราก็จะใช้น้ำเสาวรสที่เป็นน้ำเสาวรสคั้น แล้วก็สกัดออกมาแล้วก็ช้อนเม็ดออก น้ำเสาวรสจะให้ความเปรี้ยวที่นุ่มนวลกว่าและมีความหอม ดังนั้นสมูทตี้ในวันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ ให้อโรมาก็คือหอมระเหยด้วย การทานน้ำผักผลไม้ที่ดีนั้นควรจะทานที่เป็นสดแล้วก็ทานแล้วรู้สึกว่าได้ในเรื่องของอโรมาก็คือว่าเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ในเรื่องเครื่องใช้เราสามารถใช้เครื่องใช้ที่เป็นเครื่องปั่นตามครัวเรือนได้เลยทันที ก็ง่ายๆนำทั้งหมดใส่ไปลงไปในเครื่อง จากนั้นเราก็ใส่น้ำเสาวรสลงไป การที่ปั่นอย่างเดียวเนี่ยเราจะใช้น้ำเปล่าเท่านั้นที่เป็นน้ำเย็น ในฤดูกาลที่เป็นหน้าร้อนแบบนี้เราก็ใช้น้ำเย็นที่แช่น้ำแข็งก็ได้ น้ำแข็งควรจะเป็นน้ำที่เราใช้น้ำดื่ม แล้วเราก็ไปแช่จนแข็ง แต่ถ้าหากว่าเป็นฤดูกาลอื่น ก็ขอแนะนำว่าเราควรใช้น้ำเปล่าเท่านั้น การดื่มสมูทตี้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นมหรือว่าโยเกิร์ตเข้ามามีส่วนช่วย เพราะจะทำให้มีเมือกในลำไส้ พอเราปิดฝาให้แน่นแล้วเราก็จะกดไปที่แรงที่สุดก่อน การใช้มอเตอร์ควรใช้ความเร็วที่แรงก่อนเพื่อให้อาหารเนี่ยปั่นโดยละเอียดเร็วที่สุด เอนไซม์ก็จะได้ไม่ลดค่าลง ระหว่างนี้เราจะใช้การปั่นประมาณ1 นาที พอเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ความเร็วที่ต่ำลงอีกประมาณ1 นาที แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย โดยปกติแล้วการเลือกผลไม้ที่เป็นออร์แกนิกถ้าอยู่บนผลไม้เราจะเห็นตัวที่เป็น วงกลมหรือว่าวงรีแล้วก็มีบาร์โค้ดแล้วก็จะมีเลข9นำหน้าอันนั้นก็คือจะเป็นผลไม้ที่เป็นออร์แกนิกอีกหนึ่งอย่างที่เราจะสังเกตได้ก็คือจะเขียนคำว่ามกท.
คุณผู้ชมคะทริปสุขภาพของรายการคนสู้โรคกำลังจะมีขึ้นอีกครั้งแล้วนะคะ คราวนี้เราร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าในแต่ละชุมชนที่นั่นนะคะ มีวิธีการในการดูแลสุขภาพอย่างไร และที่พลาดไม่ได้ก็คือการพาไปชิมบุฟเฟ่ผลไม้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เราจะไปกันวันที่ 17-19 พฤษภาคมนี้แล้วล่ะค่ะ อย่าลืมสำรองที่นั่งนะคะ 027902283-4 โทรเข้ามาด่วนเลยค่ะ หลังเวลา 10 นาฬิกา วันนี้คนสู้โรคลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ